มีบ่มี
โดดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ยโอ้ย ไปซะตัวหนึ่ง สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมหา Sukhothai พี่น้อง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแถวบ้านตกแต่เช้าครับ มาแถวนี้บ่ตกครับพี่น้อง อันนี้ก็เอา8 ศอก 2 เส้นเคิง N20 ลงคือเก่าพี่น้องเป็นย่อขาวครับมันนี้เอาย่อขาวลงเป้าหมายเขาอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับคล้องไปแปรนี่นะครับ มาหันลงไปเสียบปลาขาวแต่คู่ <laughs> เดี๋ยวสิโยกย่ำโยกจริงจะสิเป็นจังไดพี่น้องไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม
ไปดู
เป็นยังไงเอ้าโดดไปแล้วบาทแรกแห้งหมานวะ
โอ้ไปแล้ว โอ้โดดแล้วโดดแล้ว ทางไปแปบปลาสร้อยเลยเอ้า
มาคล้องนี่บ่ผิดหวังพี่น้องไปแปบ โอ้มาใส่กับตัวงามเนี่ยครับ
โอ้ยล่วงหมดละ
ไปแปบกับแปบ มันเกิดสร้างกันอยู่พี่น้องไปแปบ
โอ้ยหมดแล้วไม่ต้องเอาแล้ว
อะไร
เสาฟอร์มเป็นเคียง
โดดปะ
อ้าวโดดแล้วโดดแล้วติดยังเหรอ
โอ้ตกงานพี่น้อง ไปแปบมันต้องรุ่นนี้นะ
<laughs> หัวเสียบ
เสียบครับ เดี๋ยวมันสิพอรุ่นปลาทูบ่พี่น้อง ไปแปบนี่
รุ่นใหญ่ๆอ่ะ
นี่ไงครับผม รอเขามาเรื่อยพี่น้อง เพราะมันก็แถวบ้านมันก็บ่ค่อยติดนะครับมันก็พอได้อยู่พี่น้อง2 โล 3 โลมันก็พอได้อยู่ดอกช่วงนี้ แต่มันบ่ติดกันเลยรอมาเบิ่งแถวนี้เบิ่งครับผม บ่ได้มาดนแล้วครับเนี่ย
อ้าวตัวหนึ่ง โอ้ยตัวนั้นจะร่วงไหม ตัวใหญ่ด้วย
เงียบบ่
อย่าดึกอย่าดึ
เงียบบ่
กเอ้ย <laughs> เป็นเหงือก มาดูทำเลกัน โอ้ไปแล้ว
อุ้ยไปซ้ำ
เอาเหลืออยู่
ตรงนี้ครับ แต่อยู่3 ตัวพี่น้อง
เออติด
ติดอย่างเมื่อบาทตูนมันปลาติดน้ำบ่
อ้าว หันมาทางนี้นิดนึง ทางนั้นต้องมันต้องเป็นพวกกอหญ้าป่ะ เออหันมา
กอหญ้ากอ
อืมกอหญ้าหินหินแบบนี้หินแบบนี้
หินพี่น้อง ปลา กระดุม
โอ้
ครับ
เดี๋ยวมาได้
เก็บไปพี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยไป
ดึงแล้ว ดึงแล้ว <laughs> หยอยุกยุกยุกอยู่
โอ้โห
<laughs>
เจอมาหลายตัวพี่น้อง3ตัว4ตัวเจอกันหายไปครับ ทำสิกินมันได้กินอยู่แล้วครับเนี่ยใกล้บ้าน ก็บ่ไกลปานใดเราออกมาไกล
ขับรถเกือบครึ่งชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย
เออ เกิดมาหอดครับ มาอีกบ่รอบเนี่ยจริงบ่ จริงแล้ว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 โอ้ยไปแบบ
ถึงแล้ว โอ้ยตัวนี้นี่ไหม
โอ้
อ๋อหลายตัวอยู่ คิดว่าไอ้ตัวนั้นดิ้นอย่างเดียว <laughs> ไปแล้ว
หัวเสียบปั๊บเลย ได้ค้างงานไปพี่น้องเอ้ยไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดแล้วเออบ่เออบ่เออ
โดดแล้ว โอ้เหลือ เอาล่วงเลยตัวน้อย
ไปแบบน้อยล่วงไป
เขาผ่านเกณฑ์
ไปแบบไปดาบ เดี๋ยวมองเอิญบ่คือกันพี่น้อง เอ้า ปรับไปละ อยู่บ่
โอ้ยเกือบ
นึกว่าจะบ่ทัน
เอาไปแล้ว
โอ้ยจะแม่นโดดสูงเนาะ
อุ้ย
จะแม่นโดดสูงจะแม่นโดดสูง ไปตัวนึง
อืม
ตัวใหญ่กว่าหมู่
อยู่ขอบนู่นพอดี ตัวนั้นอะ
มีบ่มี
โดดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
อุ้ยโอ้
โดดแล้ว
ย ไปสักตัวหนึ่ง
ไปอีก
ไปเลยดิ โดดออกข้างฝั่งนู้นเลย
โดดไปอีกพี่น้องเลย นี่ว่าน้ำยังไม่แห้งปานไหนเลยครับเนี่ย แต่มันไม่มาเต็มทีมันน่าเต็มทีพี่ละพี่ขึ้นพี่เลยครับ
ขึ้นข้างบนนี่
ขึ้นมาข้างบนนะครับ
ยืนยกข้างบนนี่แหละ ยาอะไรที่เนี่ย
เดี๋ยวว่างทับงานแต่ว่า ผมต้องใส่7 ศอกครับ แต่ไม่หลาย
น้ำมันแรง
ย่อใหญ่บ่ไหว
ติด โอ้
ก็บ่ได้มาทุกรอบพี่น้องเอ้ยมันก็มาหายไปกันมันก็ ติดอยู่
วางเอียงมาทางนี้หน่อยเออ น่าจะติดกอหญ้าตรงนั้น แต่ก็ไม่แน่นะน้ำมันพุ่งทางนู้น อ้าวอุ้ยปลาทู <laughs> คือปลาทูไหม
ยังไงพี่น้องเอ้ย
ยังกับปลาทูเลยอะ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ยุบยุบยุบ
โอ้โห คิดว่ามาหลายตัว หยอยุบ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 นะ
ว่าพี่น้องอยู่ในก้นย่อพี่น้องเอ้ย
ตัวนอนตั้ง4-5 ตัวอยู่ข้างล่าง ตัวเนี้ย
ยุบยุบตัวเดียวอะ
อุ้ยเกือบ
อุ้ย ตัวเดียว โอ้โห
อ้ายตะเพียน
ตะเพียนตัวแรกพี่น้อง เหลือบอกว่าหัน
เออ นี่นั่นโดดชนนี่พอดี
มาแล้วตะเพียนตัวแรก เพียนท้องยังไม่ได้ขึ้น
โดดชน
ช่วงหน้าหนาวพี่น้องเห็นบ่
โดดชนขอบพอดีแหละ
เพียนท้องตะเพียนอย่างปลาเล่นไฟบ่
อ่าฮะ ปลาเล่นไฟ
โอ
โอ้ไปอี้ก <laughs> เข้าใจโดดอะโดดที่เอียงเอียงเยอะ
ยไปแล้วเหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่
โดดมองเอียงเอียงพอดีเลย
ไปอยู่งูมานำ
อุ้ยโดดแล้ว
ไปแล้ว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 
เอ้ยเกือบเกือบเกือบ
สองตัวเลยพี่น้อง
<laughs> โดดยุงยุงไม่ใช่หลายตัวเลย <laughs> นี่สองตัวนี่แหละที่
เห็นตัวตัวหนึ่งกับตรงรุ่นนี้พี่น้องนี่มันมาหลายตัวบอลละ
<laughs> มันจะมีมาตัวเดียวที่
หนักไม่แห้งครับรอบนี้ มันเป็นลูกๆนะครับ
ที่ก็มาแบบหมุนติ้วนะ
นี่ก็เบามันนี่ก็แห้ง
แล้วแต่จะมา
มันยกแบบนี้ขายย่อมันจะเสียเร็วพี่น้องนำแบบ
ใช่
มันจะลู่นะ
มัน
โกง
เออ เสียขายอ ดัดไม่ไปเลยนะ
เปลืองขาย่อเลยครับแบบเป็นน้ำไม่แห้งไง โอมีพอโต
มาแล้ว
ดี ไม่ย่ามท้ายคลิปแบบตัวเดียว
<laughs> เวลาไปถ่ายมา4-5ตัว <laughs> มีแต่ตัวเป้งๆเฮ้ย
เป็นยามมวยไทยมันจะ ตัวบางใหญ่มันจะเป็นปูพี่น้อง ยุบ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 
งานสอง
สองตัว
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ไปอย่างไร ผู้โดด
โอ้ย
โอ้ โอ้ตายกาหน่อย ยุบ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 
มันขึ้นมาโดดจะเทือ มาแล้วมาแล้วมาแล้วติดติด
มาแล้ว
ที่มาแต่หลายตัว
ไปแบบ
มาแล้วมาแล้ว
พี่น้อง นี่ก็เริ่มมาแล้วตัวนี้
คำ
ทึม
ตกลงมั้ง ดึง ยังเหลือไหม
เดียวตัวเดียว
อ้าย รูเสียวรูจังเลยตรงเนี้ย
มีงูอยู่
มันมีรูอยู่ติดหินน่ะขาด เอาไหม
ผลงานมันนี่ครับ 2-3 โลพี่น้องตัวใหญ่ครับปลา จนบ่ค่อยติดนะครับ เมื่อยกับเบิดแห้งพี่น้องกลับ เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม